อ่านะคะ <laughs> อ่าอ๋อโอ้โห หนุ่มๆเยอะอ่าช่วยกันมาตรงนี้แล้วให้มันกึ่งกลางสิลูกให้มันกึ่งกลางสิ คุณครูสอนว่า พื้นโรงเรียนมันเป็นพื้นอะไร เออ อ่าพื้นกระดานถ้าเราลากโต๊ะหรือลากเก้าอี้มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะไปลอยบ้านคุณพื้นโรงเรียนไม่เหมือนพื้นบ้านเราที่เป็นพื้นปูนนะลูกอ่าฟังฟังตอนนี้เรามีกล่องลูกแก้วแล้วใช่ไหม และเรามีเรือหรือยัง อย่าเพิ่งใจเย็นๆใจเย็นก่อนคุณลูกนี่คุณลูกคุณลูกฟังครูนะเอาลูกแก้วมาวางบนโต๊ะนี่มาโต๊ะคุณเก้าอี้คุณครูนี่มาเร็ว เอาลูกแก้วมาวางบนโต๊ะคุณเก้าอี้คุณครู เรืออยู่ไหนอะลูก เอากลับบ้านเนาะ เอาแล้วเมื่อวานหนูไม่ได้พับหรอ อ่าโอเคโอเคงั้นรออ่ะ เลดี้ลูกสาวครูไปเอาพับเรือให้ไก่ทองอันหนึ่งไป เนี่ยเห็นไหมเก่ง เราอยู่ห้องเดียวเราต้องทำไมกันคะ เออเออ เด็กๆเราอยู่ห้องเดียวกันเราต้องทำไม ฮะ ต้องทำไมคะ อ้าวไม่มีใครตอบครูเลยสักคนหนึ่ง โอ้โหบวรเก่งอ่ะ เราอยู่ห้องเดียวกันบวรบอกสิเราต้องทำไมคะ โอ้บวรนี่เอาไปเลยวันนี้เอาบวรเอาไปสิบคะแนนเลยเอาวางตรงกลางเลยลูกเอ้ยเอาปรบมือให้แม่บ้านประจำห้อง <laughs> แม่บ้านประจำห้องมาแล้ว ดาริน ไหนเรือหนูแล้วลูกโอเค อ่ะ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวทุกคน อ้าว พอหรือยังอะลูกอ่ะเดี๋ยวคุณครูไปจัดการเด็กๆก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง อ่ะจัดการมาแล้วนะคะก็จะมีคนไม่มีเรือมีใครคะ คุณชายไกลคุณชายบวรนะคะแต่ว่า อ้าวหนุ่มๆหนุ่มๆนี่นี่หนุ่มตรงนั้นนะ หนุ่มตรงนั้นนะช่วยเหลืออะไรกันบ้างไหมเนี่ย ฮะ หนุ่มหนุ่มวันชัยหนุ่มเจเจแล้วก็หนุ่มเนี่ยสาวณเดชน์เนี่ย ช่วยเหลืออะไรเพื่อนบ้างไหม แล้วยังมาเสียงดังอีกเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ เธอดูสิเนี่ยใครมีน้ำใจเธอดูสิ อ่ะบอกครูที่ใครมีน้ำใจ อ่ะบอกอิงกับใคร
แล้วก็ไก่ทองแล้วก็
ไก่ทองไม่ได้ไม่ไก่ทองไม่ได้มีน้ำใจไก่ทองคือไม่มีเรือ ไก่ทองไม่มีเรือเลยไม่มีใครพาให้ ใจเย็นค่ะใจเย็น เราจะทดลองอะไรกัน เช้านี้เราจะทดลองอะไรกันอ่ะคนที่อ่ะเรือทำไมคะลูกโบ
เอาเรือใน
อ่าการบรรทุก อุปกรณ์ที่สามารถลอยน้ำได้อ่าฟังทุกคนหันมาทางคุณครูสิ เดี๋ยวคุณครูจะดูซิใครไม่มองคุณครูบ้าง อ่า เดี๋ยวจะในในในขณะที่เพื่อนเขากำลังช่วยเพื่อนอยู่หนูตอบคุณครูนะ คุณครูถามว่า มันมีสาเหตุอะไรที่ทำให้วัตถุลอยน้ำได้ ฮะ
แก้วแก้วแก้วเขาเป็นความความเบาความเบา
ตอบ โหยเก่งมากเห็นไหมความเบาวัตถุที่มีความเบาใช่ไหม อ่ะแล้วถ้ามันวัตถุที่หนักอ่ะ
วัตถุที่ได้จะจมน้ำครับ
อ่ะวัตถุที่หนักมาจมน้ำแล้วเคยเห็นเรือเหล็กไหม
เรือเหล็ก
อ่ะแล้วทำไมวัตถุเรือเหล็กมันถึงลอยได้
อันนี้ก็มีนะครับ
เหล็กหนักไหม
หนัก
อ่ะเหล็กหนักไหม
หนัก
หนักแล้วทำไมมันถึงลอยได้อ่ะลูก
เพราะว่าเขาใช้ตัวช่วยข้างล่างให้เรียบครับ
อ่าแล้วยังไงต่ออีก เรือเหล็กลักษณะของมันเป็นยังไง
ของมันเป็น
ไม่เด็กครับ
ของมัน
มันลักษณะมันเป็นยังไงเรือของมันเนี่ย
ของมันเป็นมันจะเรียบเนียนครับ
ฮะ
ของมันจะเรียบครับ
เออ
มันจะมันจะ
ตอบแล้วคิดก่อนคิดก่อนแล้วตอบลูกไม่ใช่ตอบแบบ
มันเป็นแบบเรือใหญ่ๆ
รู้แล้วมันมีลักษณะยังไงล่ะ
มันมีลักษณะมันแบบครับครู
แบนโหลถ้าแบนครูว่าน่าจะจมนะ
เหมือนไททานิกอะ
มันมีลักษณะยังไง
เหมือนลักษณะกว้างๆครับ
คว้างๆแล้วยังไงลูก
แล้วมันก็ลำใหญ่ครับ
โค้งๆไหม มีแอ่งไหมมีมีเป็นเป็นเหมือนชามไหมลักษณะเหมือนชามไหม
เหมือน
ใช่ไหม มันก็เลยทำให้สามารถลอยน้ำได้ใช่ไหม อ่าหนูดูมือที่เรือเรือที่มือหนู มีลักษณะเหมือนชามหรือโค้งไหม มีไหม
ก๋วยเตี๋ยวครู
อ่าเหมือนชามก๋วยเตี๋ยวมันมีมันมีแอ่งของมันใช่ไหม
มีครับมีห้องมีห้องอยู่
อ่าตอนนี้ อ่าคุณครูจะดูสิคะว่านะคะเดี๋ยวคุณครูให้ผู้ที่มีความมีน้ำใจเสียสละนะคะอ่าวันชัยวันชัยเป็นคนสุดท้ายก่อนเลยนะคะวันชัยเป็นคนสุดท้ายนะลูกเพราะว่าวันชัยใจร้อน นะลูกอ่า โอเคอ่ะคุณครูจะให้คนที่มีความเสียสละนะคะเป็นคนที่ได้หยิบลูกแก้วใส่ก่อน อ่ะ โบอิง หนูลอยเรือก่อนเลยลูก อย่าอย่าชะโงกครูมองไม่เห็น นั่งลงมา นั่งลงมา อ่ะ แล้วก็อย่าไม่ได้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  คุณครูยังไม่ได้ให้ใส่นะ คุณครูให้โบใส่ใช่ไหม อ่ะบวรนั่งลงลูก อ่าวันชัยวันชัยไปนั่งตรงอัมพลลูกไป อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยว อ่าโบ เนี่ยไม่ทำเวลาทำอะไรแล้วไม่ทำตามคำสั่งเนี่ย
เจ็บขา
มันจะผิดพลาดอาโบใส่ลูกแก้ว อ่ะเรามานับกันว่าโบใส่ลูกแก้วได้กี่ลูก
หนึ่ง สอง สอง
อ่า มีคนมีคนได้ยินไม่ได้ยินคำว่าเอ้ยอย่าปล่อยแรงอย่าปล่อยแรงแสดงว่าการปล่อยลูกแก้วลงเรือแรงเนี่ย การปล่อยลูกแก้วลงเรือแรงมันมีผลไหม
มี
อ่ามี
มีผลให้จมได้
มี ว้ายได้กี่ลูก อ่ะโบหยิบเรือของตัวเองออก อ่ะต่อไปเอาลูกแก้วไปใส่ในกระมังก่อน อ่ะต่อไปคนที่เสียสละคนต่อไปคือพี่แสนดี
อุ้ย
อ่ะคุณครูให้คนที่เสียสละมีเอาเรือยังไม่เสร็จอ่ะอ่ะคนที่ใจจดใจจ่อในเรื่องของการเรียนมากที่สุดก็คือคุณกับกล้องอ่ะคุณกับกล้องอ่ะคุณอ่ะกล้องวาง อ่ะกล้องวางอ่ะต่อไปใส่อะไรกล้อง
ใส่ลูกแก้ว
อ่ะลูกแก้วใส่ไป
เพราะมันจะหล่นออกมา วางดิ ดูดิน้ำมันขึ้นแล้ว
อ่าจบ
ให้กล้องก่อน
เรือมันแบนน่ะ
ให้กล้องก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนั้นเรือกล้องเหรอ เรือมันแบนนะลูกเห็นเปล่า
ใช่มันมีประตูทางออก
เออน่ามันมีประตูทางออกอ่ะคุณเอาคุณเอา กล้องน่าจะได้แค่หนึ่งลูกไหม อ่ะต่อไป
ไกลไปเลย
ยังยังใจเย็นๆครูครูยังไม่ได้สั่งแหมคุณครูแสนดีสั่งเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเถอะ หนึ่ง โห มีความ มีความลุ้นมากอ่ะ
เฮ้ยสวยอ่ะ
เอาเรือของตัวเองออกก่อนสิลูกอย่าเพิ่งอย่าไปลอยกับเพื่อน ไอ้ไม่ล้ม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 สามารถหยิบใส่ได้อีกลูก
หยิบเลย
ถ้าเรือไม่ล่มอ้ายอย่าไปยุ่งของเขา
เดี๋ยวมันทำ
ให้ให้เขาทำล่มด้วยตัวเอง โบให้เขาทำล่มด้วยตัวเองอย่าเอามือไปคนน้ำมันเคลื่อนแล้วลูกเห็นเปล่าน้ำมันกระเพื่อมแล้ว
ดิกเลยอ่ะเนี่ยแล้วต่อ
อ้าวเรือใครอยู่ในนั้นอีกอันหนึ่งอ่ะเอาออกมาเลยกล้องเอาออกมาเลยกล้อง
เอาออก
เอาออกไปเลยเรือใครแพ้ออกไปเลยเดี๋ยวไปรบกวนเรือเพื่อนเขาเห็นปะเนี่ย
สี่ สี่ สี่ตก
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเรือยังไม่ล่มสามารถบรรจุลูกแก้วต่อไปเรื่อยๆ
น้ำสีใส่ไหมสีใส่ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยครูคะอะไรอ่ะคุณครู
เอาเอาเอาใส่ไปใส่ไป
อะไรอ่ะ
ตัวนอนนะสิ
อ้าวหนอน มา คุณคุณคุณ
เนี่ยวิธีการอ่ะดูนะ หนู เด็กๆดูนะ วิธีการใส่ของคุณเนี่ย
งูใต้น้ำ
เขาใส่ถูกเปล่าอ่ะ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 ฟัง อันนี้มันเกิดฟังให้ดีก่อนนะอย่าพึ่งนะฟังให้ดีก่อนคุณครูอยากรู้ว่า ทำไมของคุณเรือถึงล่ม
เพราะว่าใส่เล็กไป
ไส้เดือนไม่ใช่หรอใช้
เพราะอะไร
เพราะหนูใส่
ถ้าใครถ้าใครสังเกตอยู่ตั้งแต่แรกอาจจะเห็น
คุณเขา
เพราะอะไร
ใส่อะ
ฮะ
คุณเขาค่อยๆใส่อะ
ไม่ถ้าค่อยๆใส่ไม่น่าจะล่มอ่ะใครที่สังเกตเรือของคุณอยู่บ้าง
เดือน
เพราะอะไรนะ
เขาใส่ใหญ่อะ
โหใครตอบได้นี่เดี๋ยวเลี้ยงให้เต็มเลยอะ
เขาใส่แรง
แสดงว่าไม่ได้สังเกตของเพื่อนเลยดั้มไปอยู่ตรงนู้นลูกไปมองไม่เห็นดูฮะ
เขาใส่ข้างข้างเดียว
เออ
เฮ้ย
หนู
จะมีตัวอย่าง
สาเหตุที่เรือของคุณล่มเพราะว่าคุณน่ะ
ใส่
เขาใส่ลูกแก้วไปข้างเดียวแล้วทำไมคะมันก็เลยทำไมอุ้ยมันก็เลยทำไมคะ
เอียง
มันก็เลยเอียงแล้วมันก็เลยทำให้เรือทำไม
จม
จมเพราะฉะนั้นวิธีการใส่ลูกแก้วคนต่อไปต้องทำไมและ
ใส่สอง
ต้องฉลาดและต้องใส่ซ้าย
มาเริ่ม ได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะอ่ะ
ไม่ใช่คุณเอาเรือ
อ่ะ ครูครูอยากเห็นเรือของของพี่แสนดี
โอ้
อ่ะ ครูจะรู้ซิว่าพี่แสนดีมีมาอ่ะเก็บก่อน
เฮ้ย
อย่าทำน้ำ
โอ้ย
อย่าทำน้ำแฝงลูก
ไส้เดือนนะ
อ่ะ ฟัง อ่ะต่อไปนี้คุณครูรู้แล้วครูจะมีวิธีแก้ไขยังไง อ่ะ
อุ้ยคุณไม่ได้จับ
คุณอ่ะฟังนะต่อไปนี้ ใครโอ้ยฟังคุณครูก่อนได้ไหมลูกเดี๋ยวครูหยุดกิจกรรมนะอยากให้ครูหยุดกิจกรรมเปล่า
ไม่
อ่ะไม่อยากต้องฟังคุณครูใครที่เป็นคนใส่ใครที่เป็นคนเอาเรือลงน้ำคนนั้นเป็นคนเก็บลูกแก้ว เพราะว่ามันจะไม่เกิดความวุ่นวายในการที่หนูทำน้ำกระเพื่อม นะคะอ่ะต่อไปเป็นคิวของใครคะ
พี่แสนดี
อ่ะเป็นคิวของพี่สันดีเอาลุยเลย
แลกเรือไหมอุ้ยเรือดีเรือแหลมมาก
หยิบหยิบมาเป็นกำกำก็ได้ลูกแล้วก็เดี๋ยวค่อยทยอยใส่ ดารินอย่าพึ่งใจเย็นๆวางเรือก่อนคนอื่นใจเย็นๆก่อนอย่าพึ่ง นั่นไม่น่าจะรอด ทำไมถึงมาทำไมถึงไม่รอด
ใส่แรง
อ่ะหนึ่งใส่แรงสองเรือมีลักษณะไงคะ
เล็ก
โค้งเหรอ
เล็ก มันมีประตูทางออก
<laughs> หนูอาจจะมีจินตนาการในเรื่องของการที่ว่า พูดว่ามีประตูทางออกแต่คุณครูจะบอกอะไรให้ หนูทำเรือแบะออกไปอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นเปล่า หนูทำเรือแบะออกไปอย่างเงี้ยโอกาสที่เรือหนูจะจมอ่ะก่อนเพื่อนเลยอ่ะพี่สันดีเก็บลูกแก้ว
หนึ่ง
แล้วก็เก็บเรือไปก่อน
แต่ดีหนึ่งลูก
อ่ะต่อไปคุณครูอยากเห็นของ อ่าอ่ะเจเจ
เจเจ
อ่ะเจเจคุณครูอยากเห็นของเจเจ
เจเจ เจเจดูดู เจเจสู้
อ่ะเอาลูกแก้วให้เจเจหน่อย
เจเจ
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
สู้
โอ้เดี๋ยวก่อนมือแบะสองมือดิ
เจเจไม่
อ่ะอ่ะอ่ะถือไว้ให้เขาถือไว้ให้เขากล้องถือไว้ให้เขา
เจเจสู้
ไว้
เจเจ
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
ตอนแรกก็นึกว่าไม่
อ่ะลักษณะเรือ
ตอนแรกก็นึกว่า
คนตอบคุณครูก่อนลักษณะเรือเหมือนของใคร
ของเจเจ
ฮะ ลักษณะเรือเหมือนของพี่แสนดีเลยมันแบะออกไป อ่ะ โอเค
ไม่จมนะ
นะเดี๋ยวจะให้ทดลองต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่
อ่ะต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยววนได้ลูกวนได้วนได้อ่ะอ่ะไก่ทองลุย
ไม่
มีลักษณะแบะไหม